นี่ค่ะ นุ่มอีหลีค่ะ
Sitz, Zeus. Good boy. Warte. Okay.
สวัสดีจากรัฐบรันเดนบวร์ก เมืองออราเนนบวร์ก ประเทศเยอรมันค่ะ มื้อนี้สิมีไกด์ค่ะ ลูกชายหล่าพาชมสวน <laughs> สวนน้อยๆ ของสาวน้ำฝนเนาะค่ะ ช่วงนี้เยอรมันก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ สีสันของฤดูใบไม้ร่วงกับใบไม้ก็สิเป็นสีแดง สีส้ม สีน้ำตาลร่วงหล่นไปสวยงามค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง ตุลาคม เทศกาลฮาโลวีน แล้วก็นึกถึงฟักทองเนาะค่ะ ช่วงนี้ฟักทองก็ให้ผลผลิตเนาะค่ะ สวยงามตามฤดูค่ะ เบิ่งค่ะ สวนสาวน้ำฝนกะต้นเชอร์รี่กะใบหล่นแล้วค่ะ ต้นหนึ่ง ก็ต้องมาเก็บมากวาดค่ะ งานในช่วงฤดูนี้ เก็บกวาดใบไม้ในสวนเจ้าของบ่พอค่ะ หน้าบ้านก็ต้องเก็บกวาดช่วยเทศบาลค่ะ เนาะ จั่งซี้ล่ะค่ะ ในเยอรมันช่วงหน้าหนาวก็สิกวาดหิมะ ช่วงหน้าฤดูใบไม้ร่วงก็สิกวาดใบไม้ค่ะ นี่กุหลาบนี่ก็ยังออก เบิ่งสิออกดอกทันบ่ค่ะ มันออกดอกจูมออกมาแล้ว สาวน้ำฝนย้ายออกมาปลูกไว้ข้างนอกค่ะ เมื่อก่อนปลูกไว้ข้างในมันบ่พ้อแดดค่ะ มันสิตายก็เลยย้ายออกมาค่ะ ช่วยชีวิตเพิ่นได้อยู่ค่ะ มาเบิ่งปีหน้าสิเป็นจั่งใด
Komm her. Komm her, Sassi. Sit. Sit. Los.
สวนสาวน้ำฝนก็บ่ใหญ่ค่ะ นี่ต้นเชอร์รี่สองต้นค่ะ เป็นของขวัญตอนขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะ พี่สาวแฟนให้ต้นหนึ่ง แล้วก็หมู่เพิ่นซื้อให้ต้นหนึ่ง ก็อายุเท่ากับมาอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ 10 กว่าปีแล้วค่ะ นี่ก็เป็นมุมหน้าบ้านค่ะ สาวน้ำฝนก็หาซื้อดอกไม้ที่มันทนหนาวได้มาปลูกนะคะ มันสิมีดอกไม้ตามฤดูกาลเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลงปลูกอันต้นทิวลิปแล้วค่ะ ปลูกช่วงเดือนนี้ล่ะค่ะ ตุลา พฤศจิกา แล้วมันก็สิออกดอกตอนช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะ หน้าบ้านสาวน้ำฝนก็เป็นที่โล่งๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้นี่ล่ะค่ะ ต้นหน้าบ้านเนี่ยต้องเก็บกวาดใบไม้ค่ะ เมื่อยเมื่อยค่ะ เก็บกวาดไปจนพู้นค่ะ จนมันโลนหมด จนเข้าฤดูหนาวพู้นเด้ค่ะ นี่ลูกชายหล่า กับบอนเพิ่นค่ะ สีสันสวยงามอีหลีค่ะ เบิ่งค่ะ สีแดงเนาะค่ะ สีแดง สีเหลือง สวยค่ะ ช่วงฤดูนี้ค่ะ มื้อใดแดดออก สิให้บรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงนี่ค่ะ แดดออกแล้วก็อุณหภูมิอยู่ประมาณ 10 กว่าองศาค่ะ นี่เป็นหลังบ้านค่ะ ที่เห็นอันเป็นกระต๊อบไม้นั่นก็เป็นที่หม่องเก็บข้าวเก็บของ เก็บจักรยานสาวน้ำฝน เก็บอุปกรณ์การช่างแฟนนะคะ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เนาะค่ะ อุ้ย เบิ่งค่ะ เบิ่งใบอันต้นอันนี้ ใบแดง ได้สีสันอีหลีค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์สาวน้ำฝนกะสิมาอบขนมค่ะ มื้อนี้เฮ็ดอบขนม อบง่ายๆ ค่ะ รสชาติแซ่บค่ะ
สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน คุณพ่อคุณแม่ ลุงป้าน้าอา พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นุ่งๆ ค่ะ มาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดวิดีโอมาโดนค่ะ มื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ อากาศมื้อนี้ติดลบประมาณ 1 หรือ 2 องศาค่ะ ตื่นขึ้นมาน้ำแข็งเกาะยอดหญ้า คือทางบ้านเฮาก็เอิ้นแม่คะนิงเนาะค่ะ มื้อนี้สาวน้ำฝนสิมาเฮ็ดขนมอบชนิดหนึ่งค่ะ ภาษาเยอรมันเอิ้นว่า Marmorkuchen Marmor แปลว่าหินอ่อนน่ะเนาะค่ะ Kuchen แปลว่าขนมอบนะคะ ถ้าแปลรวมกันก็คือขนมอบลายหินอ่อน เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ ผู้ใดอยู่ในเยอรมันก็สิรู้จักขนมชนิดนี้เนาะค่ะ สาวน้ำฝนสิมาแนะนำสูตรนี้ อันเป็นสูตรที่มีความชุ่มชื้นค่ะ ขนมบ่แห้งค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เลยค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ ส่วนประกอบก็มี แป้งสาลีอเนกประสงค์ 300 กรัมค่ะ ผงคาเคา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 180 กรัม น้ำตาลกลิ่นวานิลา 2 ห่อ ผงฟู 1 ห่อ 1 ห่อ 16 กรัม น้ำตาลกลิ่นวานิลา 2 ห่อนี่อยู่ที่ 8 กรัมค่ะ 16 กรัมคือกัน ไข่ห้าหน่วย เนยรสจืดค่ะ ในอุณหภูมิห้องค่ะ 200 กรัมเนาะค่ะ แล้วก็มีอันลูกเกดประมาณ 100 กรัมค่ะ แช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ก่อนสิเฮ็ด เพื่อบ่ให้มันขมเนาะค่ะ ตอนอบ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ ลูกเกดแล้วแต่ผู้มักเนาะ แล้วก็นมจืด รสจืดน่ะค่ะ นมธรรมดารสจืด 3 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่แหละค่ะ ส่วนประกอบทั้งหมด เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเนาะค่ะ ก่อนสิลงมือเฮ็ดกะ ฟอร์มที่เฮาสิใช้อบเนาะค่ะ สาวน้ำฝนใช้ฟอร์มแบบนี้เนาะ เอาเนยทาให้ทั่วก่อนค่ะ แล้วก็เอาแป้งลงเคลือบ เพื่อมันแกะง่ายเนาะค่ะ แกะง่ายตอนอบเสร็จ นี่ค่ะ สาวน้ำฝนก็สิเคาะแป้งให้มันทั่ว เพราะว่าตอนเราอบแล้วมันสิได้แกะง่ายๆเนาะค่ะ แกะออกง่ายๆ สิได้จั่งซี้ อันดับแรกก็เปิดเตาอบไว้เลยค่ะ 180 องศา ไฟบนล่างเนาะค่ะ อันดับแรกก็มาเริ่มด้วยเนยจืดค่ะ 200 กรัม น้ำตาลเนาะค่ะ 180 น้ำตาล กลิ่นวานิลา 2 ห่อ 16 กรัม ปั่นค่ะ พอปั่นไปได้จัก 2-3 นาที เนยกับน้ำตาลเริ่มเข้ากันแล้วค่ะ เริ่มทยอยใส่ไข่ไปทีละฟองเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลืมค่ะทุกคน เคล็ดลับของความนุ่มของเค้ก เกิดรสธรรมชาติค่ะ หนึ่งถ้วย 150 กรัม อย่าลืมเด้อค่ะ สาวน้ำฝนลืมบอกค่ะ นี่สาวน้ำฝนสิใส่ลงไปเลย ที่จริงต้องใส่ก่อนไข่ค่ะ บ่เป็นหยัง <laughs> ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็ใส่แป้ง แป้งที่ผสมด้วยผงฟูค่ะ ผงฟูลงไปเลย ถ้าผู้ใดอยากให้เนื้อเค้กมีความฟูความนั่นแหน่ก็ตีไข่กับเนยกับน้ำตาลจัก 4-5 นาทีก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาโยเกิร์ตลงเนาะค่ะ สาวน้ำฝนลืม พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วก็มาใส่แป้งเนาะค่ะ แป้งที่ผสมอันผงฟูไว้แล้วค่ะ พอมันเข้ากันพอค่ะบ่ต้องปั่นโดนแล้วก็ใส่ลูกเกดที่เราแช่น้ำค่ะ เอาขึ้นมาบีบออกพอหมาดๆเนาะค่ะแล้วเอาลูกเกดลง แล้วก็ปั่นต่อไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ แค่นี้พอค่ะ กะด้วยสายตาเอาเนาะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่ใส่ผสมกับผงคาเคาเนาะค่ะ ฝนสิร่อนก่อนใส่จักหน่อยให้มันกระจายตัวเนาะค่ะ ปั่นอีกไปจักหน้อยหนึ่งค่ะ แค่ให้มันเข้ากันแล้วก็นมค่ะ เพิ่มนม พอแล้วค่ะบ่ต้องปั่นโดน เราก็สิเอาลงมาเป็นชั้นที่สองค่ะ
มาเฮ็ดลวดลายค่ะ ใช้ส้อมหมุนเป็นเกลียวไปจนรอบเลยค่ะ
หมุนค่ะ นี่ หมุน หมุนไปเรื่อยๆค่ะ เอาลงแล้วก็หมุนขึ้น เอาลงแล้วก็หมุนขึ้นให้มันเป็นลายเนาะค่ะ 45 นาทีค่ะ แล้วแต่เตาอบบ้านไผว่าร้อนหลายร้อนน้อยเนาะค่ะ บ้านสาวน้ำฝนนี่ 45 นาทีค่ะ 45 ถึง 50 นาทีเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาเบิ่งกันเนาะ โรยน้ำตาลไอซิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ มาลองซิมเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ นุ่มอีหลีค่ะ ลายออกมาบ่สวยปานใด เพราะว่าสาวน้ำฝนคนสองรอบเนาะค่ะ คนรอบหนึ่งก็สิดีกว่าค่ะ แต่ว่าเนื้อเค้กนุ่มอีหลีค่ะ เค้กแบบนี้ค้างไปคืนหนึ่งยังนุ่มกว่าเก่าอีกค่ะ ว่าแซ่บ รสชาติดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนค่ะ กดไลค์กดติดตามไว้ค่ะ สิได้มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ